ว้าว เพื่อนจ๋าเพื่อน สวยสวยสวยจ้า สวยจ้า อากาศวันนี้สวยมากเลย อุ้ย น้ำตก น้ำตก น้ำตกจ้า บรรยากาศจ้าเพื่อนจ้า บรรยากาศ บรรยากาศจ้าเพื่อน มาดูฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่โดนแดดนะเพื่อนนะ เออ ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ อาภัพหน่อยจ้ะ อืม มาจ้ะเพื่อนมาดู มาดูความงามของ ของบรรยากาศด้วยค่ะ อันนี้เดิน เดินไอ เอ่อ เดินไปสู่ดวงอาทิตย์จ้ะ เดินไปสู่ดวงอาทิตย์นะเพื่อนนะ อุ้ยสวยมากเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ มาดูจ้ะมาดู อุณหภูมิตอนนี้ลบสามองศานะคะเพื่อนนะ ค่ะดูบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนนะ เออ ตอนนี้อ่า อ่าสตาร์ทรถไว้ค่ะ มันหนาวมาก เอ่อลบสามองศาจ้ะ คือคืออุ่นรถไว้ก่อน ก็มาเดินเก็บภาพค่ะ มันเป็นเอ่อ <laughs> มันมันเป็นส่วนที่ได้นะคะ เพื่อน เพื่อนมาดูนะเอ่อเมื่อสองวันที่ผ่านมา ลมมาจะเพื่อน เมื่อลมมาหิมะในใบไม้ก็ ก็ร่วงนะจ๊ะเพื่อนนะ หิมะในถนนก็ยังมีอยู่จ้ะ อันนี้ขอบถนนนะเพื่อนนะ จ้ะเอ่อ มาดูกิ่งไม้จ้ะเพื่อน เมื่อความหนาวเย็น มากๆนะ ความชื้นจากอ่า จากหมอกนะเพื่อนมันก็เลยทำให้เป็นน้ำแข็งเกาะตามกิ่งนะเพื่อนนะ สีขาวๆนั่นค่ะ มาค่ะ เพื่อนมาดูน้ำที่ขังในถนน ก็กลายเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนนะ ที่บอกว่าขับรถยากก็จุดนี้แหละค่ะ จุดที่เป็นน้ำแข็งนี่ค่ะ ค่ะเพื่อน <coughs> เมื่อเรามี อุปสรรคทางหลวงเขาก็มาโรย ลูกลูก ลูกกรวดนะคะ เพื่อที่จะให้ล้อรถจับถนนจ้ะเพื่อน จ้ะมาดูจ้ะเพื่อนจ๋า ความงามเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยเพื่อน อันนี้ ดวงตะวันไม่ไม่ส่องหน้าแล้วนะเพื่อน มันจะทำให้เราได้ภาพสวยนะ เดี๋ยวจะขับรถมาถ่ายรูปในจุดนี้ให้เพื่อนชมเด้อ อันนี้เดินจากรถจ้ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนชมในสิ่งที่ ในสิ่งที่มหัศจรรย์เด้อเพื่อน ตอนนี้รถมา อืม เราจะเดินออกจากทางเด้อเพื่อน อืม เพื่อนมาชมเด้อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้หิมะก็กลายเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนนะ เวลาเราเหยียบลงอย่างนี้ มันจะไม่หลุด แข็งเป๊กเลยเพื่อน เป็นน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ มาชมนะเพื่อนนะอุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนคะ มันเป็นภาพที่สวยงามมาก อันนี้ต้นคริสต์มาสนะเพื่อนนะ อันนี้ต้นคริสต์มาสจ้ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินกลับบ้านเด้อ อ่ารถก็คงจะอุ่นแล้ว จ้ะ เดินทางกลับบ้านจ้ะเพื่อนอุ้ยมาดูวิวฝั่งโน้นจ้ะเพื่อน ตอนนี้มันยืนสูงได้เพื่อนเห็นไหม หิมะไม่ร่วงลงเลยเนี่ย จะเดินขึ้นนะเพื่อนนะ มาลุ้นด้วยกันจ้ะ มาค่ะเพื่อนอุ้ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาภาพลงนะเพื่อนนะ เมื่อกี้ขยายภาพเพื่อน มาชมฝั่งนี้ค่ะ เพื่อนจ๋า มาชมฝั่งนี้จ้า สวยไหมคะเพื่อนอุ้ยดูความขาวของหิมะ กับแสงแดดเพื่อน คลิปนี้ขอแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า